วันนี้ มีอะไรนะ
เพราะว่ามูสอบกอไก่นะ
อ๋อมีสอบด้วยเหรอ สอบกอไก่ วันนี้ได้สอบปะ
ไม่
อ๋อ
จริง
วันนี้ลองไหม
ไม่เลย
จริงหรือเปล่า
พอหันหน้ามา หันหน้ามา
จริงหรือเปล่า กินข้าวหมดเปล่า
ไม่
พรุ่งนี้ก็หยุดเย่วันอังคาร วัน อาทิตย์จันทร์อังคารเฮ้ย อังคารแล้วพ่อไปส่งผมวันพุธ เข้ามาวันพุธนะ
วันนี้พ่อ เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ไปโรงเรียนนะ
วันไหน
พรุ่งนี้แม่ไปโรงเรียนนะ
พรุ่งนี้หยุด
ทำไมอ่ะ
ก็พรุ่งนี้วันศุกร์
จุดทำไมอ่ะ
ก็ภูมิหยุดวันศุกร์วันจันทร์กับวันศุกร์ พรุ่งนี้ครูไม่อยู่
ทำไมอ่ะ คุณอยู่ที่บ้านคุณครูอยู่ที่บ้านเราแล้วเหรอ
ใช่ใช่
แล้วคุณครูไปรถใครอ่ะ
กัน ครูไม่รถของครูเองสิ อ้าวแล้วใครขัดแป้งให้ล่ะ หน้าอย่างเงี้ยฮะ ใคร
คุณครูไง
<laughs> เขาไม่ได้ให้ขัดเองไง คุณครูอ่ะ ก็ครูเก่งนี่ เล่นสไลเดอร์แล้วก็ต่อแถวเลยเหรอ ใช่ไหม
ใช่
นี่สไลเดอร์ที่คุณครูส่งมาให้คุณแม่ดูนะ ยิ้มยิ้มก่อน ภูมิได้นอนไหมนอนอยู่ใช่ไหม
นอน
โอเค ครูให้ทำอะไรบ้างอ่ะ หืม ครู
พูดจบแป๊บเดียวคง
ครูให้ทำอะไรบ้าง
พูดจบแป๊บเดียว
อ๋อตื่นแป๊บเดียว
ก็ทำ
ทำอะไรบ้าง
วันนี้พูดสอบกับใครอ่ะ
อะไรนะ วันนี้ มีอะไรนะ
เพราะว่าพูดสอบกอไก่นะ
อ๋อมีสอบด้วยเหรอ สอบกอไก่ วันนี้ได้สอบปะ
ไม่
อ๋อ
ไม่อยู่
แล้วท่องเป็นปะล่ะ
นี่ร้านที่ผมไปเมื่อวาน
อ๋อ
แต่กูขอเล่นนี่
แล้วได้ท่องกอไก่ปะล่ะ
อะ
ได้ท่องไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
คือเป็นไฟอย่างตัวเดียว ถึงบ้านยังอ่ะ
ใกล้
แม่
แม่ทำงานอยู่
แม่กลับ แม่กลับมาแม่กลับมา แม่กลับ มา
ยัง
ให้แม่เดินไปอ่ะไปทำไมอ่ะพ่อ
เดินไปทำงานไง
ให้ไม่ขับรถไป
รถอยู่นี่กับภูนี่ รถอยู่กับภูนี่ จอดตรงไหนอ่ะมีว่าง
ไม่ว่าง
มีปะ มีที่ว่างปะ
มี
ไหนช่องไหน
เขาจอดตรงนั้นเนี่ย
ไหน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 
จอดข้างใน
นี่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 ยังไง เออนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย
คนนี้นะ
อันนี้คันใครขับรถใครเนี่ย รถพ่ออุ๋ย
จอดตรงนั้น
โอเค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 
ตอนนั้นไปตอนนั้นมาไปที่ต่อไงพ่อ
เลยครับถึงบ้านแล้วครับเชิญเลยครับ <laughs> เฮ้ยทำไมหน้าเป็นแมวเลยครับ <laughs> ใครทาให้ครับ ใครทาแป้งให้ครับเอาลงดีๆเร็วๆมันร้อน
คุณครู
คุณครูเหรอครับ คุณครูชื่ออะไรครับ
เด็ก
เออเออเก่ง
เล็ก
เอาลงมาแล้ว
คุณครูนกใหญ่
<laughs> ไม่ใช่ลงมาเร็วๆ
นกใหญ่
ไปปิดประตูเบาๆโอเค สะพายกระเป๋าไหม
ไม่สะพายค่ะ
ไม่สะพายก็เดินได้เลยครับ
ให้โบอุ้มครับ
<laughs> เดินนำไปเลยครับ
ให้โบอุ้มค่ะ